สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อย่าห้าว ขึ้นได้ก็ลงได้ อาจารย์เฉลิมชัยเตือนสติหมอปลา เมีย อย่าห้าว เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook คนสนิทอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติที่ใช้ชื่อนรินทร์ ธามาศได้โพสต์คลิปอาจารย์เฉลิมชัย มีความยาว 1.40 นาที ซึ่งมีข้อความว่าฝากถึงหมอปลา ท่านอาจารย์ผมเครียด โดยเนื้อหาในคลิป อาจารย์เฉลิมชัยได้ระบุว่า จะไม่พูดออกคลิปแล้ว แต่นี่เครียดมาก และฝากถึงหมอปลา ต้องระมัดระวังห้าวเหลือเกิน ต้องผ่อนลงหน่อย มีสติหน่อย เลิกสันหน่อย คิดหน่อย ไม่ใช่ใครส่งคลิปอะไร ฟ้องมาก็ลุยเลย พี่เป็นห่วงมึง น้องทำมาดีแล้วที่ช่วยปกป้องพระพุทธศาสนา แต่ว่ามึงลุยขาดสติแบบนี้ รวมทั้งกิริยามารยาทมึงดังและคนดูมึงเยอะ แต่เมื่อขึ้นได้ก็ลงได้จำไว้ อย่าห้ามมากเกินไป อย่าบุกจนขาดสติ ต้องคิดให้รอบคอบ อย่าไปฟังคนเชียร์มากเกินไป เมื่อดังแล้วดับก็มีเยอะแยะ หมอปลาก็น่าจะรู้ ต้องระมัดระวังไอ้น้อง โอ้โห หลวงปู่ท่านอายุขนาดนี้เป็นอัลไซเมอร์ จะเอาอะไรจากท่าน ควรนึกการปฏิบัติชอบของท่านบ้าง คิดแค่นี้มึงก็พอแล้ว ต้องใจเย็นคิดก่อนทำ ทั้งนี้หลังจากที่มีการโพสต์ มีผู้ชื่นชอบอาจารย์เฉลิมชัยเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ในเชิงที่เห็นด้วยกับอาจารย์เฉลิมชัยและมีการแชร์ต่อจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ